วันนี้เราจะพามาชมฝั่ง Finale Wedding Studio กันบ้างนะคะ ที่เพิ่งมีผลงานออกแบบชุดแต่งงานให้กับทายาทกลิ่นประทุม โดยเจ้าสาวคือคุณแพรเอมรี่กลิ่นประทุม และเจ้าบ่าวคุณเจตกลิ่นประทุมค่ะ โดยครั้งนี้สองนักออกแบบ Finale Wedding Studio ได้นำชุดไทยศิวาลัยมาประยุกต์ ตัดเย็บด้วยผ้าไหมยกดอกลำพูนที่สั่งทอพิเศษ และผ้าไหมยกดอกลำพูนสีขาวที่สั่งทอพิเศษสลับดิ้นเงิน ตัวเสื้อตัดแบบแขนยาวผ่าหลัง เย็บติดกัน คล้ายชุดไทยบรมพิมาน ห่มสไบปักลวดลายไทย ดอกไม้โบราณ ผสมผสานความอ่อนหวาน เพิ่มความอ่อนโยน ด้วยการวาดเส้นแตกกิ่งก้านสุดอ่อนช้อย อีกทั้งบริเวณช่วงคอและปลายแขน ปักลวดลายสุดวิจิตร พร้อมร่ายมนต์บรรจงปัก วัสดุชั้นดีเลิศ คริสตัลเพชรสวารอฟสกี้ ปล่องอ้อยขนาดเล็ก และลูกปัดญี่ปุ่น แบบละเอียดยิบ แต่งแต้มความวิจิตรบรรจงลงบนผืนผ้า ตัวกระโปรงบริเวณจีบหน้านางจรดชายพื้น ท